ต่อจากอีพีที่แล้วนะคะที่เราพาเ,เพื่อนๆไปชมสผ่านพ่อค้าหรือชื่อภาษาเยอรมันก็คือครีมเบรเกอร์ที่เมืองเอฟเวอร์ทูรงเกนในประเทศเยอรมนีสำหรับเมืองเอฟเวอร์นั้นเป็นเมืองหลวงของรัฐเทอรงเกนแล้วก็ตั้งอยู่ในประเทศเยอรมนีค่ะสำหรับเศรษฐกิจหลักของเมืองเอฟเวอร์นั้นก็คือการปลูกดอกไม้เพื่อการค้าเป็นแหล่งค้าต้นไม้แล้วก็เมล็ดพันธุ์มีอุตสาหกรรมแปลรูปอาหารรองเท้าเสื้อผ้า โลหะพันธ์รวมไปถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าแออร์ฟดตั้งอยู่เกือบตึงกลางของประเทศเยอรมนีและถือว่ามีความสำคัญอย่างมากถนนสายเล็กๆในเมืองเป็นตัวอย่างที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมยุคกลางหากจะกล่าวถึงยุคกลางหรืออยู่ในช่วงศตวรรษที่15หรือปี1500นั่นเองค่ะและแออร์ฟ d ดถึงจะเป็นเมืองเล็กๆก็เป็นตัวอย่างที่แสดงถึงสถาปัตยกรรมยุคกลางของเยอรมนีได้เป็นอย่างดี เพราะมีทั้งบ้านเรือนสวยงามแล้วก็บทเก่าแก่นอกจากนี้เมืองที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนับพันปีแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของศาลแรงงานกลางของประเทศมหาวิทยาลัยชั้นนําและวิหารแอร์ฟอร์ดระหว่างที่เราเดินมานี้ก็จะได้เห็นลักษณะของผนังนะคะก็จะเป็นแบบผนังเก่านะคะเพื่อนในสมัยโบราณเนาะที่มีการก่อสร,ร้างด้วยอิฐนะคะแล้วก็ผสมผสานแบบใหม่เข้าด้วยกัน ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยโครงสร้างบ้านเรือนจะเป็นแบบหินแล้วก็ไม้ผสมกันที่เห็นด้านหน้าก็จะเป็นโบสถ์เหมือนกันค่ะเพื่อนๆแต่ขออภัยนะคะพิมดียดาจำชื่อโบ์ไม่ได้เนาะคือเมืองแอฟฟอดเนี่ยถ้าจะนับจริงๆเคยนับกันเนาะเพื่อนๆบอกว่ามีโบสถ์มากกว่า90แห่งพอๆกับอะไรนะเซเว่นบ้านเราเอะเพื่อนๆมีทุกตรอกซอกซอยนะประมาณนั้นเลยเราเดินจากสะพานพ่อค้ามาถึงยังจุดนี้ทะลุมาตรงนี้เรียกว่าฟิชมาร์ก นี่ก็จะเป็นด้านหน้าโบสถ์นะคะซ้ายมือนั่นก็จะเดินไปตรง Fish m a r ก Fish m a r กก็คือตลาดปลานั่นเองเพื่อนๆถ้าแปลตามตรงตรามตรัวตัวตัวๆแต่ไมต้องรินรัวนะจากจุดนี้เราจะเลี้ยวขวานะคะเราจะเดินตรงไปไปชมความสวยงามของโบสถ์หรือว่ามหาวิหารหรือว่าเราจะไปขึ้นรถไฟนั่นเองนะคะหรือว่ารถรางกลับบ้านเนาะ วันนี้ผู้คนก็เดินเยอะมากเลยน้งเพื่อนในช่วงไหนที่มีเทศกาลนั้นเพื่อนนะักคนจะเยอะมากช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลในการชมดนตรีสดค่ะหรือว่าอุปราสดระหว่างที่เดินเนี่ยก็รู้สึกว่าจะแนบชิดกับรถรางหรือว่ารถสตราเซนบานสตราเซนบานในภาษเเยอรมันนะคะไปแล้วนะคะสตราเซินบานนี่พญิดาก,กลับ กล้องมาให้ดูระหว่างนั้นศาจานานเจอคนรู้จักก็คุยกันไปไนรักก็เลยถ่ายภาพให้ดูจากที่เราเดินถ้ากลับกล้องเนี่ยก็จะเป็นโบสแล้วก็เป็น่โซนฟิชมาร์กทัวริสอินฟอร์ซิโอแล้วก็จะเป็นราเทาค่ะราเทาหรือว่าสาลาว,ว่ากลางจังหวัดนั่นเองนะคะและเมื่อหันหลังกลับมาก็จะเห็นความสวยงามของโบสท,ที่ตั้งเด่นตะรางงานงาตาและนี่ก็คือโดมแอร์ฟอร์ดหรือว่าแอร์ฟอร์เโดม หรือแปลเป็นไทยก็คือมหาวิหารเซนต์แบรี่แห่งเมืองแอฟฟอร์ดหรือชื่อมอรีนดูมเป็นอสณนววิหารที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานสำหรับประวัติความเป็นมาโดยสังเขตยกเริ่มต้นมหาวิหารแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าพันปีเริ่มต้นจากการเป็นโบสถ์คริสต์ที่สร้างขึ้นในปีคศ752แต่ต่อมาได้ถูกทำลายและสร้างขึ้นใหม่หลายครั้งการก่อสร้างปัจจุบันในศตวรรษที่13-15 การก่อสร้างสถาปัตยกรรมแบบโกธิกที่เห็นในปัจจุบันเริ่มขึ้นในช่วงศตรวรรษที่13และสร้างเสร็จสิ้นในช่วงศตรวรรษที่15สถาปัตยกรรมเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกโดยมีหอคอยสูงตระหง่านที่มองเห็นได้จากทั่วเมืองหอระฆังเป็นที่รู้จักในฐานะหอระฆังที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเยอรมนีมีระฆังหลายใบที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีเสียงดังกังวานไพเราะมากสัญลักษณ มหาวิหารแห่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของเมืองแอร์ฟอร์ดเป็นจุดหมายปลายทางสําหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมแล้วก็าศาสนาค่ะมาถึงจุดนี้เราก็มารอรถรางหรือว่าสตราเซ้นบานที่สถานีค่ะ รถไฟจะมาอีกในเวลา5นาทีที่นี่การเดินทางค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมีเวลาที่ชัดเจนท้องฟ้าวันนี้สวยงามแสงสวยงามมากๆเลยนะคะซึ่งก็เป็นเวลาในช่วงสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มโดยประมาณที่เห็นนั้นก็จะเป็นตึกของอพิพิธภัณฑ์ค่ะด้านหลังก็จะเป็นป้อมประการที่มีชื่อว่า p e t e r ร์สเบโอกาสหน้าพญดาจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม โซนนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆให้เพื่อนๆได้เห็นของสถานีรถรางแล้วก็โซนเมืองเก่าทางฝั่งเหนือสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะระหว่างที่เราเดินมาก็จะเห็นผู้คนมากมายทำไมในช่วงนี้ยังมีผู้คนเยอะแยะเพราะว่าเป็นอยู่ในช่วงของการจัดเทศกาลโดมสตูเฟนค่ะเพื่อนๆโดมสตูเฟนก็คือการจัดละครเพลงนะคะซึ่งก็จะเป็นละครเพลงสดหน้าโดมก็จะมีการ จ่ายค่าบัตรนั่นเองเพื่อนํารายได้ต่างๆมาปรับปรุงแล้วก็บำรุงศาสนาสถานแห่งนี้นั่นเองค่ะซึ่งโดมแห่งนี้หรือว่าบวชแห่งนี้มีความงดงามแล้วก็วิจิตรการตามมากๆค่ะเ,เพื่อนๆค่ะมีโอกาสพญรดาจะพาเข้าผชมด้านในนะคะแล้วก็เดินรอบๆด้วยแต่วันนี้ขอตัวนั่งรถกลับบ้านก่อนนะคะและนี่ก็จะเป็นลักษณะของรถบัสนะคะ ก็จะเป็นสายต่างๆพาไปยังเมืองต่างๆอันนี้ก็จะพาไปยังเมืองมอบอกนะฮะและอันนี้ก็จะเป็นรถแท็กซี่คาะเพื่อนมาแล้วนะจะรถรางมาด้วยความเร็วสูงมาแล้วเขาก็ไปแต่วันนี้แสงสวยจริงๆเพื่อนเพื่อนพี่ดาเป็นคนที่ชอบแสงในช่วงพระอาทิตย์ตกดินมากๆนะคะก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดมาฝากให้เพื่อนๆชมด้านขวามือนเนี่ย ตรงสีส้มสีถัดไปน่นก็จะเป็นหอสมุดนะคะเพื่อนค่ะพื่ดาเคยมาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็การเกี่ยวกับพวกกฎหมายอะไรต่างๆที่เราจะต้องอาศัยอยู่ที่เยอรมนีค่ะ,คะเคยมาศึกษาอยู่พักนึงนั่นก็จะเป็นเห็นยอดโดมนะคะเพื่อนค่ะโดมเนี่ยหอเขาเป็นสูงสุดมันจะเป็นหอะระฆังนั้นเพื่อนนะแล้ว ตรงกลางที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นะระฆังคว่ำที่ห้อยอยู่ซึ่งเป็นะระฆังคว่ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะเพื่อนๆค่ะหนักกี่ตันนั้นเดี๋ยวป็นยาดาจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแต่คลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงความงดงามของเมืองแล้วก็มีอะไรบ้างเล็กๆนน้อยนะคะด้านหลังตึกเนี้ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นภูเขานะนเพื่อนๆค่ะเขาเรียกว่าพีเทอร์สเบิร์ก แบกก็คือเขานั่นเองพีเทอร์ก็คือชื่อของผู้เขานี้ซึ่งเป็นป้อมประการที่สําคัญของเมืองเคยมีคนอาศัยอยู่จริงนะคะแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีคนอาศัยอยู่นะคะแล้วเขาก็จะมีการจัดงานนิทรรศการอะไรต่างๆแล้วเพืญาดาจะพาไปชมตอนนี้รถรางเรามาแล้วนะคะเราก็จะขึ้นรถรางกลับบ้านกันค่ะนี่ก็จะเป็นพื้นรถรางนะคะเพื่อนค่ะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายทําให้ คนแก่หรือว่าผู้พิการที่เขาจะต้องใช้รถล้อลากล้ออะไรอย่างเงี้ยเดินค่อนข้างที่จะสะดวกเนาะรถคันนี้ปิญญาดาพเพิ่งเคยนั่งนะเพื่อนนะที่นั่งที่ข้างหลังเนี่ยหคนหัวเข่าชนกันนะใบรุนร่นใบรุน่นจากใบรุ่น Good. Oh my gosh. Feels so good. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow. Feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Yeah, damn, ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. Oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs. I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it all. Oh. And we all got dreams. We all want things But what you going do for it? How you going move for What you going be? And do you believe We can do anything? But what you going do for it? How you going move for What you going be? you <laughs> I to lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at I guess i look here, look there. Over where am I scared? Where am I at? I gotta make it in this life cabinet I กลางคลิปมาจนถึงท้ายคลิปด้วยนะคะ blue man หรือว่าดอกไม้นั่นเองหากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ้านด้วยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านคะ่ะแล้วพบกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆคะ่ะ